มีคนมาดูคนเหรอ ไลฟ์สดเกมบ่เป็น ไลฟ์สดเกมไม่เป็นกดมั่วๆอะ มาอีกแล้วเหรอ ใช่ครับ ผมจะมาลองเทสระบบ เพิ่งไปหาข้อมูลมาเลยวันนี้ แต่ทำไม่เป็น โอ้ ลืมเปิดไมค์ ก็อาจจะมีเสียงรบกวน นี่ ทีวีน้องผมเอง เดี๋ยวขอไปเรียกอะไรเนี่ย อ่านอังกฤษไม่ออก อ่านอังกฤษไม่ออกครับ เรียกใครไม่ทราบ ผมอ่านอังกฤษไม่ออก หวังว่าจะไม่เศร้านี้ ถ้ามีเสียงรบกวนนิดหน่อย ไม่เป็นไร ครับ โอเค กวาดบ้านแป๊บ โอเคครับ ขอปิดก่อนเอง เดี๋ยวค่อยมาเทสใหม่อีกรอบ ถ้าเกิดว่าเห็นผมไลฟ์สดก็อย่าเพิ่งเข้ามาดูกันเอง เพราะว่าจะเทสระบบ ครับ เจอกัน